ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่ภูจองอินดี้นะครับพ้อกันอยู่ ทั้งร้านขายเครื่อง รถมือสองนะครับคูโบต้า ยันมานะครับรถไถนาเดินตามนะครับพี่น้องอยู่ทางหน้าจะรวย มื้อนี้แวะมาเบิ่งเครื่อง รถไถนาเดินตามนะครับ แบบหลายครับพี่น้อง แบบหลาย มีให้เลือกหลากหลายนะครับพี่น้องต้องการอยากได้ รถไถนาเดินตามมือสองนะครับ แวะมาเบิ่งกันแหละกันนะครับ อยู่พิกัดโนนแดงครับพี่น้อง พิกัดโนนแดง พิกัดโนนแดง เอา สภาพเครื่องครับพี่น้อง ต้องการอยากได้แวะมานะครับ มีหลายเด้อพี่น้อง มีเยอะแยะมากมาย ราคากันเองครับราคาบ้านๆนะครับราคาบ้านๆพี่น้องสิไปเฮ็ดต่อยอด เป็นเครื่องสูบน้ำหรือว่าเป็นเครื่อง ปั่น ฟืนปั่นไฟนะครับได้นะครับ หรือจะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาโอ้นี่ครับพี่น้อง มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกให้เบิ่งเอานะครับ ตัวนี้ แปลงโฉมใส่ตาให้ไหมพร้อม ราคาจากหมื่นต้นขึ้นไปนะครับพี่น้อง ราคาหมื่นต้นๆขึ้นไป แวะมาเบิ่งน้ำกันครับ พิกัดโนนแดง พิกัดโนนแดงนะครับพี่น้องแวะมาเบิ่ง มีหลายครับพี่น้องมีหลาย พี่น้องเบิ่งเลย มีให้เลือกหลายนะครับพี่น้องราคากันเองกันเองนะครับแวะมาเบิ่ง มื้อนี้พาเจ้าของฟาร์มหมูมาเบิ่งนะครับ พาเจ้าของฟาร์มเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นอยากได้ไปเป็นเครื่องปั่นพัดลมนะครับพี่น้อง เอาไปปั่นพัดลม ปั่นพัดลมปั่นแอร์ให้ความเย็นกับฟาร์มนะครับ
จักอย่าง
เบิ่งแล้วกลับพี่น้อง เบิ่งแล้วกลับ
ไปนั่งน้ำปลาจะไป
พาพี่น้อง เดินทางกลับกัน
ไปกินญี่ปุ่น
เพราะมีอีกหม่องหนึงนะครับที่สิไปเบิ่ง อาจจะอยู่ในโซนของอำเภอสำโรงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าบางหันสิเป็นยังไงนะครับ
กินกาแฟ
เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ
กาแฟ
เดินทางกลับแล้วพี่น้อง มาลูกสาวหน่อยก็
จะเอียด
อะไร
แม่
ป้ากินกาแฟบ่ ป้าก็ว่าสิกินอยู่กาแฟ
กินหมดแล้ว แม่กินหมดแล้ว
หนูหนูกินเบิดแล้วบ่
มีไปอีทอนใช่ไหม
นั่งกินเบิดแล้วโอ้ยต้นต้นต้นอยู่กลางโคกผักอีทอน เสียผักอีทอนไปกินกับ คนพี่น้อง
เดี๋ยวเด็ก ยอดก็แล้วอ่ะนี่เองของเราเนี่ย เอาตลาด
กาแฟ แกงง่วง กินกาแฟแกงง่วง
ตอนนี้
ถึงเด่นดมครับพี่น้อง ดม โอ้งัวตัวมันงามเลยโอ้อยู่ไกลๆผมนำมาทัน โอ้ยพาพี่น้องเบิ่งงัว ค่ำแล้วพี่น้อง กลับมาจากน่าจะรวย เข้าสู่เขตเมืองเดชอุดม ทุกคนก็ได้รอด ดู <laughs> แซ่บป่ะ โอ้ย ได้รอด บรรยากาศประมาณว่า ตอนแรกๆนี่รถเรือกับสิหลายนี่จักหน่อยครับ ตอนโรงเรียนเลิก สะพานข้ามโดมกำลังก่อสร้างบ่ทันแล้วนะครับตอนนี้ก็แล่นได้สองทางอยู่หรอกแต่ตรงกลางบ่ทันแล้วเนาะ ตรงกลางยังไม่เสร็จ นะครับ ตอกเสาเข็ม ลงเสาเข็มอยู่นะครับผม ลงเสาเข็ม เพื่อจะสร้างต่อนะครับก็เริ่มบ่ทันแล้ว การจราจรก็เลยแนมเมืองเป็นตาคุกคัก คุกกักลุกคึกคืนลุกโค้งโค้ง เป็นส่งอย่างยากนะครับ นี่คือสะพานข้ามลำโดมใหญ่นะครับ ลำโดมใหญ่ แต่เป็นชื่อยากแน่นอนครับเพราะว่า โตแล้วตัวกลางยังอยู่แบบนี้ ตรงกลางยังไม่เสร็จนะครับ กำลังลงเสา กำลังลงเสาลงคาน กำลังถูกกำลังลือ ตอนแรงๆครับพี่น้อง โอ้แนวมันเจาะ เจาะกินดินลงนะบุยบุยยัง เอาเขาในเมืองเดชครับพี่น้อง เบิ่งอีกเท่านึงนะครับพี่น้อง เบิ่งเครื่องอีกเท่านึงครับนี่
แม่นครับสิบเอ็ดครับ ไม่ไม่เลยครับเนี่ยเราว่าว่าเขาเขาใส่แค่ทีละสองเทื่อเอง
นี่เครื่องสิบเอ็ดแรง เป็นเป็นเครื่องเพิ่นเฮ็ดงานหยังแต่ก่อน
ที่ไม่อบตครับ
ซื้อไปประดับไว้
เครื่องปั่นไฟบ่หรือเครื่องเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง
แม่นมันจะเป็นปันไฟแน่นะครับมันมันมันบ่ได้ใส่หรอกครับเราอ่ะ
อืม
บางซอยเสียขาวปิ้ง
มันสตาร์ทสตาร์ทติดบ่
ใหม่ๆเดิมๆเดิมๆไม่ได้แตะ
อุ้ยดีแฮงครับติดง่ายๆเลยครับ ติดเดียว ง่าย
เอาเอาลงเหตุเลย
เบิ่งผมสิลองให้เบิ่ง โอ้ท่านเดี๋ยวเอาลงเลย
อ้าว
ไหนลองลงเลยมัน โอ้ยลองครับ ไม่ถือไร
เกี่ยวไปเวียนมาเวียนมาเวียนไปกันเริ่มมาหอนนี้พี่น้อง
อยู่หันมันก็ติดอยู่แต่ว่าอันมันอันอันนั้นก็เลยบ่อยากซ่อมมัน
โอ้ขายอยู่บ่ครับ
ฮะ
ขาย
ใหญ่ลงอีกครับมีเครื่องตัดหญ้าพร้อมด้วยพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ผู้ใดอยากได้เครื่องตัดหญ้าแวะแวะมาเอาด้วยเด้อ แวะมาเอาด้วยเครื่องตัดหญ้าฮะ
หนูหนูหนู
โอ้ยกำลังดีเลย
หนูหนูมาพี่เร็วเร็วเร็ว
เครื่องเอิ้นว่าเครื่อง เครื่องสุกเครื่องโย่ เครื่องตัดหญ้า
มันว่าไฟฟ้า
ยัง ยังอ่อๆอยู่เด้พี่น้องยังถือว่ายังดีอยู่เครื่อง Honda นะครับ
บอกว่าเครื่องละสองหมื่นเครื่องละสองหมื่นสอง
เครื่อง Honda
ร้อยสิบ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
อ่าที่โถ
เก้าห้าหมื่นสอง
เก้าหาหมื่นสองค่ะเครื่อง
อ่ะสมศักยภาพ
คุณหน้าบ้านน้องขามันตรงข้าม
ครับ นี่เป็น
บอเดี๋ยวอัน ที่หูจักร้านค้า
เครื่อง คูบูต้าเลยหน่อยเนาะ
ไอตะวันแม่ง
แน่น
คูบูต้า
ค่ะ เรียกเขาไปเลยฟาร์มที่สอง
โอ้ยางหักนี่ขาด
ยางนั่นละยางกันกระแทกมัน
แม่งค่ะ
ยางถัง
ยางถังนั่นละยางกันกระแทกนั่นละ
โทรหาก็ได้
โอ้สองหมื่นกว่าครับเดียวคือครับ
โอ้ยเสีย ซื้อไม่ก็ทำเครื่องก็สองหมื่นกว่าเท่านั้น
แม่นครับซื้อแม่กับสองหมื่นกว่า นี่ซื้อแม่กับสองหมื่นเจ็ดครับนี่เพิ่นว่าเพิ่นอบตประเมินว่าสองหมื่นเจ็ดหรือสองหมื่นแปดบ่เพิ่นว่า
จริงๆครับ
อ่า
อืม
พวกไอ้มันมันไปนำพวกอบตเขาบ่ใช้กันดอกค่ะมึงแต่อบต
แมน
เบิ่งที่แล้วนี่มันก็ยังคือเดิมคือเก่าเบิดอยู่ครับนี่สีมันคือเก่า
แมน
ยังใหม่ๆเลย
เบิดเลย
เพราะว่าเขามีงบให้ซื้อเขาก็ซื้อซื่อๆนะค่ะ
แม่นครับ
แม่นเขาเขามีเงินเขาเนาะ
ซื้อมาไว้เห็นมี
โอนโอนใจ
แม่นค่ะ
อันนี้อัน
ได้บ่
แม่นค่ะคือจั่งซี้
นี้มันอันนี้ก็ประมูลออกมานี่ครับสองพันแปดตัวนี้
ก็เขามีงบให้ซื้อเขาก็ซื้อไปซื่อๆนะคะมันบ่มีคนตัดดอก
จักติดบ่ติดก็บ่ฮู้ผมก็บ่
เขามีเงินไปซื้อเขาก็ซื้อคือว่าซื้อตาม
อันนี้เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง
ผมผมสิลองติด
งบเขา
ค่ะ
เบิ่ง
เอาเอาสิปล่อยจักบาทนี่
มันประมาณสองพัน สองพันห้ามั้งตัวนี้ครับสองพันห้าหรือสองพันแปดบุ
อ่ะ สิปล่อยเท่าไหร่เสียปล่อยเท่าไหร่
ไปสามพันสามก็เอาครับสี่พันก็เอาแล้วแต่สิให้
สามพันสามสี่พันแล้วแต่
แล้วแต่สิให้ Honda เลยครับนี่
ฮอนด้าอย่างดี
Honda แท้
เอาไปดัดแปลงเฮ็ดเครื่องสูบน้ำก็ได้เอา
อืม มันเป็นคือวันตาแท้เนาะมันเป็นเอง
ว่าอย่างแต่ว่าคนของเขาได้ครับ
พี่น้อง
มันได้เครื่องเดียว
ครับในที่สุดก็มาได้เครื่องอยู่บ้าน <laughs> มาได้เครื่องอยู่บ้านในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพิ่นเอิ้นนะครับก็เลยต่อรองกันได้หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเครื่องวันหนึ่งนะครับเครื่องที่ติดเครื่องนั่นละ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่โอเคอยู่ในในราคานี้ ละ สิยกเครื่องตัวเก่านะครับ ขายให้เพิ่นนำก็จะมาทดราคาลงน่าจะอยู่ประมาณจัก บ่น่าจะเกิน แปดพัน กว่าบาทนะครับสรุปแล้ว เครื่องกับสภาพยังดีอยู่ครับพี่น้อง เครื่องตัวนี้นะครับ เพิ่นขายแรงละ แรงละพันประมาณสักสิบเอ็ดแรงก็เพิ่นเอิ้นไปที่หมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดก็เลยพอกันเครื่องทางเอาเป็นหมื่น ห้าร้อยนะครับ ว่าซั่นซะ แล้วเหลือจากหันก็จังค่อยสิมาหารกับเครื่องตัวอยู่บ้านนะครับ ก็สรุปว่ามาได้เครื่องอยู่บ้านคือเก่า <laughs> ไปน่าจะรวยไปหากระป๋อมมาปนสิ อ่ะทักทายขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันติดตามรับชม โอกาสหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบคลิปไปซ้ำนี้ พอกันคลิปหน้าขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างสูงฝากช่องไว้นำครับภูจองอินดี้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บายบาย ไปแล้วเด้อ
บาย มันก็บาย บ๊ายบาย